อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปนะครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่สามใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดแรมสามค่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า จะได้ไพ่เศียร อะไรนะคะ เศียรที่ได้นะคะ เป็นเศียรของพระพิฆเนศธาตุไม้นะคะ เป็นหน้าสีเขียวดีใจด้วย อันนี้ปู่พิราบนะคะ เป็นพระฤาษีนะ พระฤาษีพิราบ เพราะว่า เอ่อ เป็นดอกลำโพงข้างบนนะคะ เหมือนเป็นปางออกบวช แล้วก็อันนี้เป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะ คนที่เกิดแรมสามค่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตแบบไม่คาดฝันเลยนะคะ นะ ไม่ว่าจะจากผู้ใหญ่เมตตาให้ หรือว่าเป็นมรดก หรือว่าเป็นคนใกล้ชิดที่เขาเมตตาให้ เป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่ามีความโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคต่างๆนานา เล่นหวยเล่นหุ้นอะไรต่างๆ พวกนี้จะมีโชคใหญ่นะคะ แล้ว โชคใหญ่พวกนี้เมื่อคุณได้มาแล้วเนี่ยให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะ ไถ่ชีวิต แล้วก็งดฆ่าสัตว์ต่างๆนานาด้วยนะ ถ้าเกิดว่ายังบางคนยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยังทำอะไรอยู่นะ ไอ้โชคใหญ่ที่อาจารย์บอกคุณอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะ หรือว่าได้มาน้อยนิดน่ะ แทนที่จะได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะ แทนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็อาจจะเหลือแบบเลขท้ายสองตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คือพยายามถือศีลเยอะๆนะคะ เอ่อ อย่าฆ่าสัตว์งดเลยนะคะ งดฆ่าสัตว์ในระยะนี้แล้วโชคที่คุณได้ก็จะมาแล้วก็หมั่นสวดมนต์ถือศีลนั่งสมาธิเยอะๆนะ เพราะว่าคุณได้เศียรปู่ท้าวเวสด้วยอันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะ ให้บูชานะ ให้บูชาพระพิฆเนศนะ นึกถึงพระพิฆเนศก่อนเลยบทสวดมีอะไรอยากสวดตรงไหนก็คือสวด แล้วก็บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณขอปู่เปิดขุมทรัพย์ต่างๆนานาให้นะคะนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้นะ คุณจะได้ทรัพย์ที่เป็นของคุณจริงๆในอดีตชาติมันจะได้ขึ้นมานะคะ แล้วคุณได้ปู่พิราบด้วยอันเนี้ย เออโชคดีนะทั้งสามเศียรเลยนะ อะไรที่หวังในปีหกห้าเนี่ยจะประสบความสำเร็จ บางคน เอ่อที่ เอ่อเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะได้โชคแบบที่บอกใช่ไหมบางคนไม่ได้ก็อาจจะไปได้อย่างอื่น อย่างเช่นบางคนต้องการกู้บ้านซื้อบ้านใหม่บ้านหลังแรกก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะคะอาจจะไปได้แบบนั้นหรือว่าอยากเปลี่ยนรถใหม่อยากได้บ้านเพิ่มนะก็จะได้โชคได้ลาภทางนั้นแทนนะคะ มีโอกาสเป็นลักษณะนี้ค่อนข้างสูงไม่ได้ทางใดก็ทางหนึ่งในปีหกห้าสำหรับคนที่เกิดแรมสามค่ำนี่ถือว่าโชคดีมากโชคดีมากๆเลยนะแล้วก็สามารถนะมีเงินมีทองในกิจการที่ตัวเองทำแล้วก็ขยายกิจการเพิ่มได้อย่างสมมติบางคน บางคนขายต้นไม้อะบางคนเปลี่ยนเบงชีวิตมาขายทำธุรกิจขายต้นไม้ก็ขุดทองจากตรงนี้แหละ แล้วก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วก็สร้างฐานะคือดีดตัวขึ้นมาได้ได้เยอะมากนะจะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างบางคนบางคนทำเต็นท์รถบางคนขายรถ ก็ อาจจะมีกำไรกำไรตรงนี้อยู่ดีๆก็ได้ตูมก้อนโตอ่าหรือว่าบางคนทำธุรกิจอะไรโรงเหล็กขายเหล็กโรงไม้อะไรอยู่ดีๆมันจะฟุกได้ออเดอร์ได้อะไรเข้ามาแบบนี้ได้เงินก้อนแล้วประสบความสำเร็จมากเลย นะคะถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่เกิดแรมสามค่ำแต่ว่าอาจารย์จะเตือนเรื่องนึง เอ่อเรื่องความรัก เรื่องความรักของคนที่เกิดแรมสามค่ำระวังรักซ้อนระวังรักที่ ไม่สมปรารถนา แอบรักเขาเขาไม่รักตอบอย่างเงี้ยอยู่ดีๆอ่าคู่ของเราไปมีกิ๊ก ไปแอบแชทกับคนอื่นไปไลน์กับคนอื่นอะไรพวกนี้นะคะเอ่อมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในลักษณะของเรื่องความรักเรื่องคู่แต่ว่าเรื่องของธุรกิจเรื่องการเงินการงานจะดีมาก เพราะฉะนั้นให้บางอย่างนะปิดหูปิดตาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ถ้ายังคิดว่าเอ่ออยากให้ครอบครัวคงสภาพนะก็พยายามอดทนเพราะทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะก็ไปมุ่งเอาทำธุรกิจทั้งปีไปนะส่วนเรื่องนั้นก็ เอ่อระวังได้ก็ปรามๆกันบ้างอย่าให้แบบนอกลู่นอกทางพอออกออกนอกลู่นอกทางก็แบบตบตบซ้ายตบขวาเข้ามาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ในในรางที่เราให้เขาเดินได้อะนะเอ่อมันจะเฉยๆไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะก็ประคับประคองครอบครัวไปแต่ว่าเกณฑ์การเลิกลาหรืออะไรพวกนี้ไม่มีนะเพราะว่าบางคู่รวยเพราะว่าดวงหนุนกันนะคะนะ เอ่อก็ยังถือว่าโอเคอยู่ก็ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้คู่ของคุณนั่นแหละแล้วก็บุคคลที่สามที่เข้ามานะคะก็ระแวงใครก็แผ่เมตตาให้เขาไม่ต้องไปแช่งเขานะแผ่เมตตาเอาบุญให้เขาไปบอกว่าบุญกุศลนี้ให้สำเร็จแก่สามีหรือว่าภรรยาแล้วก็กิ๊กของเขานะถ้านึกถึงหน้าได้ก็ให้ถ้ารู้ชื่อก็ให้นะคะแล้วเดี๋ยว บุญ เขาเรียกว่าบุญมันเต็มเมื่อไหร่มันเชื่อมกันเมื่อไหร่เนี่ยไอ้คนที่ ไม่ใช่ครอบครัวเราเดี๋ยวเขาไปเองนะคะ ไม่ต้องไปแช่งยิ่งแช่งยิ่งด่ายิ่งอยู่นานนะคะ ยิ่งไม่ไปไหนเลย เพราะว่ามันวิบากกรรมมันผูกติดกันมานะคะ ให้ทำเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวไม่นานเขาก็ไปเองนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะคุณได้เศียรปู่พิราบสวดมนต์ไหว้พระได้อยู่แล้ว แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตคุณ ปีหน้าเนี้ยดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้น อย่าห่างการสวดมนต์ไหว้พระเด็ดขาดนะ แล้วก็เลขนำโชค ของ คนที่ เกิดแรมสามค่ำนะ อืม ให้เน้นไปที่เลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ สามตัวนี้นะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้นึกถึงเลขนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดโชคไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอให้คนเกิด แรมสามค่ำเฮงๆนะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเองให้ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้ แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะ แล้วก็เปิดดูได้ค่ะ